ของพิธีกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะประกาศผลรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองก่อนนะครับ และนี่คือสามหมายเลข ที่จะเป็นผู้ที่จะได้คว้ามงกุฎอันทรงเกียรติในการประกวดธิดาบุญเบิกฟ้าเดือนสามครั้งที่เจ็ด ของอำเภอบ้านม่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และหมายเลขที่กระผม จะได้ประกาศต่อจากนี้ไป นั่นก็คือผู้ที่จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ถ้าได้ยินหมายเลขแล้ว นะครับให้ก้าวมาด้านหน้าเพื่อรับรางวัลนะครับ รองชนะเลิศอันดับสอง ในการประกวดธิดาบุญเบิกฟ้าเดือนสามครั้งที่เจ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในค่ำคืนนี้ได้แก่ หมายเลข รองชนะเลิศอันดับสองนะครับ ได้แก่หมายเลข หมายเลขไหนครับ ได้แก่หมายเลข เอาเลยครับ ได้แก่หมายเลข หกครับน้องใบเตยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับรองชนะเลิศอันดับสองครับน้องใบเตยนะครับโอ้โหถือว่าสมศักดิ์ศรีจริงๆครับและยังเหลือแค่สองสาวงามนะครับที่ จะรอลุ้นนะครับในส่วนของตำแหน่งธิดาบุญเบิกฟ้าเดือนสามในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านผอ.เตือนจิตวงบุตรนะคะผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านม่วงนะคะได้ขึ้นมามอบรางวัลค่ะ และขอเรียนเชิญคุณพานุวัฒน์พิสัยสวัสดิ์นะคะ มอบถ้วยรางวัลค่ะขอเรียนเชิญค่ะ และเรียนเชิญนะคะนางสาวกัตติยาชัยปัญหานะคะน้องโฟมนะคะธิดาบุญเบิกฟ้าเดือนสามค่ะมอบสายสะพายค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับรองชนะเลิศนะครับอันดับสองนั่นก็คือนะครับผู้เข้าประกวดหมายเลขหกนะครับนั่นก็คือนางสาว กุริศลานะครับสกุลลิปทองนะครับหรือว่าน้องใบเตยนะครับอายุสิบเก้าปี นะครับ กำลังศึกษาอยู่นะครับโรงเรียนกุดบากพัฒนศึกษานะครับผู้ที่ส่งเข้าประกวดนั่นก็คือ ร้านสกาวคิ้วสวยอำเภอบ้านม่วงนั่นเองครับถือว่านะครับความสวยนะครับกินกันไม่ลงกันเลยทีเดียวนะครับในค่ำคืนนี้ครับผู้เข้าประกวดหมายเลขหกครับ อาจจะได้รับรางวัลนะครับรองชนะเลิศอันดับสองนะครับเงินสดรางวัล สามพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลและก็สายสะพายในค่ำคืนนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคณะกรรมการถ่ายภาพ ครับขอเสียงปรบมือให้กับรองอันดับสองครับนะครับผู้เข้าประกวดหมายเลขหกนะครับน้องใบเตยครับและ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับสาวงามทั้งสองหมายเลขนะครับด้านหน้านะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับให้สาวงามนะครับทั้งสองหมายเลขนะครับเอามือประกบกันนะครับ ครับผมเพื่อนะครับบ่งบอกว่าสาวงามนั้นนะครับมีความเท่าเทียมกันนะครับในสิทธิมนุษยชนนะครับเกิดเป็นคนอำเภอบ้านม่วงนะครับว่าเรามีความเท่าเทียมกันนะครับซึ่งเอกลักษณ์และก็วัฒนธรรมของอำเภอบ้านม่วงนั้นนะครับมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับซึ่งการประกวดธิดาบุญเบิกฟ้าเดือนสามในครั้งคืนนี้นะครับการจับมือกันถือว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกันในเวทีกองประกวดในค่ำคืนนี้ครับ และ รางวัลชนะเลิศ ธิดาเทพีบุญเบิกฟ้า เดือนสาม ในค่ำคืนนี้ ท่านจะได้รับมงกุฎอันทรงเกียรติและเป็นที่กล่าวขานของอำเภอบ้านม่วงอันมีความสามารถและมีความสวยสดงดงามดังเทพี ประดุจนางฟ้า ธิดาบุญเบิกฟ้าเดือนสามอำเภอบ้านม่วงครั้งที่เจ็ดปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้แก่หมายเลข หมายเลขเก้าครับน้องข้าวเจ้าครับนางสาวระ จิตรัตน์นะครับสมบัติดีครับผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้าน้องข้าวเจ้านะครับส่งเข้าประกวดโดยเทศบาลตำบลบ้านม่วงนะครับและ ผมที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับนั่นก็คือนะครับผู้เข้าประกวดหมายเลขสองนะครับได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามทั้งสองหมายเลขครับได้แล้วนะครับวันนี้นะครับ
ค่ะและลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญนะคะนางสาวกัตยาชัยปัญหานะคะน้องโฟมนะคะธิดาบุญเบิกฟ้าเดือนสามค่ะ สวมมงกุฎและสายสะพายค่ะ
และนี่คือธิดาบุญเบิกฟ้าเดือนสามอำเภอบ้านม่วงครั้งที่เจ็ดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่นางสาวระจิตรัตน์สมบัติดีหรือน้องข้าวเจ้าขอเสียงปรบมือหน่อยครับ น้องข้าวเจ้านะครับจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับและก็ผู้ที่ส่งเข้าประกวดนะครับจากหน่วยงานเทศบาลตำบลบ้านม่วงครับนี่คือโฉมหน้านะครับของธิดาบุญเบิกฟ้าเดือนสามอำเภอบ้านม่วงในครั้งนี้ครับ
ค่ะและลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผอ.วิราวัลย์ชัยทวีกุลค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมประธานคณะกรรมการนะคะมอบเงินรางวัลจำนวน เจ็ดพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลขอเรียนเชิญค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญครับ และวันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับมาร่วมรับชมการประกวดธิดาบุญเบิกฟ้าเดือนสามในค่ำคืนนี้ครับวันสุดท้ายวันที่ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ยังเหลืออีกวันพรุ่งนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการวิราวัลย์ชัยทวีกุลครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมครับได้ให้เกียรตินะครับมอบถ้วยรางวัลและก็เงินรางวัลให้กับนางสาวระจิตรัตน์นะครับสมบัติดีหรือน้องข้าวเจ้าผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้าครับ ผู้ที่ชนะเลิศในการประกวดธิดาบุญเบิกฟ้าเดือนสามในค่ำคืนนี้ครับสู้ๆนะพี่น้องเอ้ยสะอ่อนพี่เลี้ยงหลายตีหอดพวดนะ ตีหอดกันคล้องว่ามันเอาเลิกเอาไส้นะสุดยอดจริงๆครับขอบคุณนะครับพี่เลี้ยงนางงามทุกท่านด้วยนะครับถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญนะครับที่ ร่วมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมอำเภอบ้านม่วงของเราครับ
ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านสุริเยนวงภาคำนะคะรองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านม่วงและคุณเมธาทองเทพคำดีค่ะได้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะซึ่งได้แก่เงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
รองชนะเลิศนะครับในการประกวดธิดาบุญเบิกฟ้าเดือนสามนะครับอำเภอบ้านม่วงนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องแบมแบมครับนางสาวลลินาทองสุขนะครับอายุ ยี่สิบ ปีนะครับกำลังศึกษาในระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับร้านปูเป้เล็บเจลบ้านม่วงและจอร์จบาร์เบอร์หนองพอกใหญ่ส่งเข้าประกวดครับถือว่าสุดยอดสาวงามนะครับทั้ง สามหมายเลขนะครับที่ได้รับรางวัลและก็ทั้งสาวงามนะครับในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ ขออนุญาตเชิญสาวงามนะครับร่วมถ่ายภาพในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ เรียนเชิญขวัญใจประชาชนด้วยนะครับร่วมถ่ายภาพครับในค่ำคืนนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ น้องที่ได้รับรางวัลครับขออนุญาตเรียนเชิญ น้องขวัญใจประชาชนครับ เชิญขึ้น ร่วมถ่ายภาพในค่ำคืนนี้ด้วยครับผมให้เกียรติกับทาง คณะกรรมการในค่ำคืนนี้ครับ และขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะครับผู้ทรงคุณวุฒินะครับทั้งเจ็ดท่านนะครับได้ร่วมถ่ายภาพนะครับกับนางงามนะครับธิดาบุญเบิกฟ้าเดือนสามในค่ำคืนนี้ครับ และขออนุญาตนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทางคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งเจ็ดท่านในค่ำคืนนี้ครับนะครับสุดยอดจริงๆอำเภอบ้านม่วงนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับใหม่พัชรี ส่วนนะ เดี๋ยวฟอนเนี้ยสนะเอาเปิดไว้ไงเพื่อนฟอนแน่นะครับในช่วงนี้ก็ต้องขออนุญาตถ่ายภาพครับสักครู่หนึ่งครับ
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ